มุศเนฟได้บอกกับเราเรื่องของการยะโสโอหังไว้นิดหนึ่งที่ผมจะบอกว่าคนเราเนี่ยเวลามีความยะโสเกิดขึ้นในลักษณะใดบ้างเอาถ้าลองดูนะจะได้รู้ นี่คนเนี่ยเป็นแกรู้ได้ไงว่าเขาเป็นก็มันมีบ่งบอกมันมีโลโก้ มันมีโลโก้เขาเรียกมีตันดอตานอ อาลามาโลโก้ รู้เลย อาจารย์เนี่ยแอกว่างี้นะอาจารย์เนี่ยแอก แกรู้ได้ไงเขาแอกมันมีโลโก้ พอเห็นโลโก้ปั๊บรู้แหละ เพราะฉะนั้นโลโก้เนี่ยอย่าได้มี แล้วอย่าไปบังคับให้เขาทำด้วยถ้าเขาบอกว่าเขาจะไม่ทำ บางตวนเรียกตวนฮัจญีนั่งตรงนี้เลยนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้เขาบอกไม่เอาไม่นั่งอย่าไปฝืนเขานะ เพราะเดี๋ยวมันจะเป็นโลโก้เพราะเขารู้ดีว่านี่มันคือโลโก้ของการ ตะกับบรที่แสดงออกมาทางพฤติกรรมเอาอะไรเขาบอกอย่างนี้ หนึ่ง สิ่งที่จะแสดงออกว่าคนนี้มีความยะโสโอหังในใจ แล้วแสดงออกมาทางภายนอกข้อแรกก็คือ เขาชอบทำตัวเขาให้สูงส่งกว่าคนอื่นในสภาพของการอยู่และการนั่ง คือเวลาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยเขาชอบอยู่สูงกว่าชาวบ้านเขาโดยทำตัวอย่างนั้น เขานั่งกันตรงนี้ นั่งกันที่พื้นไอ้นี่นั่งสูงกว่าชาวบ้านเขา เขาอยู่กันตรงนี้ไอ้นี่ไปอยู่ตรงนู้น เขาอยู่กันตรงนี้ไอ้นี่ไปนั่งประเดี่ยวเลยตรงหัวมิมบัตเลยเขาเรียกหัวทูบเลย มาตรงนี้ แล้วเราก็บอกว่า ชัด ไอ้เนี่ย สวัตกรรมบทแหละมันคิดได้ เพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของลักษณะที่พอมองออกเหมือนกันที่นักวิชาการชำแหละออกมานั่นคือเรื่องที่หนึ่งสอง อีกส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นว่าเขาเป็นคนที่ตะกับบร ส่วนหนึ่งจากลักษณะที่บ่งบอกว่าเขาเป็นคนตะกับบรมีความยะโสโอหังทรนงตนก็คือเขาชอบเอาตัวเขาเองล้ำหน้าในการเดินล้ำกว่าคนอื่นแปลว่าเดินหน้าลูกน้องเดินหลัง เคยเห็นเจ้าพ่อมาเฟียแบบเวลาเขาเดิน ลูกน้องเดินข้างหลังลูกพี่เดินหน้าแล้วไอ้นี่ก็ตามหลังไอ้นี่ก็ลูกพี่อยู่ข้างหน้ารู้เลยว่าใครลูกพี่ ไอ้คนที่ถูกล้อมนบีเลยไม่เดินแบบนี้ ครั้งใดก็ตามที่ซอฮาบะห์ลดข้างหลังให้นบีเดินไปข้างหน้านบีไม่เดินนบีจะหันมาจนกระทั่งหน้าแดงก่ำ โกรธแล้ว ทำไมพวกแกไม่เดินอยู่รอให้ฉันเดินไปทำไม บางครั้งซอฮาบะห์บอกว่านบีจะไปเดินหลังสุดเลยให้พวกเราเดินไปข้างหน้าก่อนบางครั้งนบีก็เดินตรงกลางบอกให้พวกเราเดินล้อมนบีไปเลย จะได้คนไม่เห็นฉันนบีบอกว่าฉันมาแล้ว นี่เวลาเดินมาปั๊บ เดี๋ยวมึงล้อมเลยนะเดินแผงหลังสองแผงมีตั้งด้วยตั้งขบวน ลูกพี่ก็เดินหน้ารู้เลยว่าใครเป็นลูกพี่ อันนี้ไม่ใช่ซอฮาบะห์แหละอันนี้เจ้าพ่อ อันนี้คนละเรื่องกัน ถึงได้บอกว่าแม้กระทั่งวิถีเดินมันก็บ่งบอกถึงวิถีลักษณะของคนตะกับบรอันที่สาม ส่วนหนึ่งจากลักษณะของคนตะกับบรก็คือเขามักจะโกรธคนทั่วไปที่ไม่ยอมให้สลามเขาก่อน โมโหนะ ไอ้เด็กคนนี้ไม่มีมารยาทเจอไม่ให้สลามดีเด็กมันไม่บอกว่าเจอฉันก่อนทำไมว่าไม่ให้สลาม ทั้งๆที่อิสลามสอนว่าใครเจอใครก่อนคนนั้นประเสริฐสุดคือคนที่เริ่มให้สลามก่อนเขาไม่ได้บอกนี่ว่าอายุเยอะกว่าแล้วต้องถูกให้สลามไม่ต้องให้สลามชาวบ้านเขาเขาก็ไม่ได้สอนอิสลามมาแบบนี้ไม่รู้ใครเอามาตรฐานนี้มาว่าฉันจะต้องเดินไปยะบะวะวะนะต้องเดินมายะบะฉันวันหลังวะจำไว้ด้วยนะเจอฉันเมื่อไหร่วะเดินมายะบะฉันไอเด็กคนนี้มันสอนเลย เพราะ ศาสนาสอนแบบนั้น ฉันนั่งอยู่ก่อนคนที่เดินต้องให้สลามคนที่นั่ง ถ้าคนยืนด้วยกันคนที่ผ่านมาสัญจรต้องให้สลามคนที่อยู่ก่อน เขาสอนแบบนี้เองเขาไม่ได้บอกเรื่องอายุไม่ได้บอกเรื่องศักดินา เขาก็บอกอย่างนี้เพราะฉะนั้นคนตะกับบรจะมักนิยมโกรธโมโหไม่พอใจ เจอเขาไม่ทักเขาบ้างแหละอะไรบ้างแหละไม่เอ่ยชื่อเขาออกไมโครโฟนบ้างแหละทั้งๆที่เขานั่งอยู่หน้าปรำพิธีเนี่ย คนอย่างเงี้ยบอกได้เลยว่าลักษณะอย่างเงี้ยต้องไปเรียนแล้วแหละต้องไปชำระเอาออก ถ้าไม่ชำระเอาออกมีปัญหา กับการทำอิบาดะห์แล้วก่อนตายด้วยอัลลอฮฺตะอาลาจะไม่ให้อภัยเลยเนี่ย เพราะไปยื้อแย่งลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามา และเขาก็มักจะโกรธคนที่ไม่ยกย่องเขาและเขามักจะโกรธคนที่ไม่ทำให้บรรลุถึงความต้องการของเขาแปลว่าเวลาเขามีธุระขอความช่วยเหลือแล้วคนไม่ช่วยเขาเขามักจะโกรธ เพราะเข้าใจว่าคนอย่างเขาต้องได้รับการปรนเปรอ แต่ทำไมเราไม่ปรนเปรอเขา เขาจะโกรธอย่างนั้นนั่นส่วนหนึ่ง